ในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาแห่งหนึ่งในไทย มีเสียงกลองลึกลับที่ดังขึ้นเพียงปีละครั้ง และทุกครั้งจะต้องมีหญิงสาวหนึ่งคนหายไปอย่างไร้ร่องรอย ค่ำคืนฝนพรำ พิมพ์เดินกลับบ้านเพียงลำพัง แต่เสียงระฆังเก่าแก่ก็ดังขึ้น ทั้งที่ไม่ใช่เวลาพิธี ชาวบ้านทุกคนปิดบ้านเงียบ มีเพียงชายชราต้าแดงก่ำที่เตือนเธอว่า คืนนี้อย่าออกมาข้างนอก แต่ถ้าพิธีนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อคนในหมู่บ้าน แล้วมันมีไว้เพื่อใคร ท้องฟ้ายามเย็นในฤดูฝน ถูกปกคลุมด้วยเมฆสีหม่น ลมพัดแรง กลิ่นดินเปียกหลังฝนซัด ลอยอบอวนไปทั่วบริเวณ บนถนนดินแดงที่ทอดยาว เสียงฝีเท้าของพิมพ์ หญิงสาววัย20 ปลาย ดังสอดประสานกับเสียงรองเท้าแตะกระแทกโคลน ทุกก้าวฝ่าเข้าไปในหมู่บ้านเล็กกลางหุบเขา หมู่บ้านนี้ถูกล้อมรอบด้วยทุ่งนา และแนวป่าไผ่ที่สั่นไหวตามแรงลม แต่สิ่งที่ทำให้เธอหยุดชะงัก คือเสียงระฆังเก่าแก่ ดังมาจากกลางหมู่บ้าน แม้ตอนนี้จะยังไม่ถึงเวลาพิธีกรรมใด พิมพ์ขมวดคิ้ว หัวใจเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล เธอหันไปมองรอบตัว พบว่าบ้านเรือนที่เคยคึกคัก กลับปิดเงียบราวกับไร้ผู้คน กลิ่นควันไฟจาง หาหะ ลอยออกมาจากบ้านหลังหนึ่ง ประตูไม้เก่าเปิดแง้ม แสงตะเกียงส่องลอดออกมา พร้อมเงาของคนยืนอยู่ข้างใน ร่างนั้นนิ่งสนิท เหมือนกำลังรอคอยใครบางคน พิมพ์กลับบ้านเถอะ เสียงแหบพร่าดังขึ้นจากด้านหลัง เธอสะดุ้งหันขวับ พบชายชราในชุดผ้าขาว ดวงตาแดงก่ำเหมือนผ่านการร้องไห้ แต่ก่อนที่เธอจะเอ่ยถาม เขาก็ก้าวเข้ามาใกล้ ยื่นมือสั่นๆจับแขนเธอแน่น แล้วกระซิบด้วยน้ำเสียงหนักอึ้ง คืนนี้อย่าออกมาข้างนอก เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ยาวนานและเย็นเยือก เหมือนปลุกบางสิ่งในเงามืดให้ตื่นขึ้น และพิมพ์ก็รู้ว่า คืนนี้จะไม่เหมือนคืนไหนๆที่เธอเคยเจอมาก่อน คืนนั้น ท้องฟ้าปราศจากแสงดาว เมฆดำทึบปกคลุมเหมือนผ้าห่มหนา ลมเย็นพัดลอดหน้าต่างไม้เก่า ทำให้เปลวตะเกียงในห้องของพิมไหววูบ เธอนั่งอยู่บนเสื่อผืนเก่า จ้องมองเงาไฟที่เต้นไปมาบนผนัง หัวใจยังเต้นแรงจากคำเตือนของชายชรา ประโยคนั้นวงเวียนในหัว คืนนี้อย่าออกมาข้างนอก แต่เสียงบางอย่าง กลับแทรกเข้ามาในความเงียบ เสียงกุกกักเบา หาหะ เหมือนมีใครเดินลากเท้าอยู่บนถนนดิน ช้าช้า หนักแน่น ตรงไปยังลานกลางหมู่บ้าน พิมพ์ลังเล ความอยากรู้เอาชนะความกลัว เธอลุกขึ้นค่อยๆเปิดประตู กลิ่นดินชื้นกับกลิ่นควันไฟโชยมาแตะจมูก อากาศข้างนอกเย็นจัดจนขนลุก ที่ลานกลางหมู่บ้าน มีเพียงแสงไฟจากกองเพลิง ล้อมรอบด้วยคนกลุ่มหนึ่ง ทุกคนสวมชุดสีดำ ใบหน้าเงียบงัน เหมือนถูกดึงวิญญาณออกไปแล้ว ตรงกลางกองเพลิง มีแท่นไม้สูง และบนแท่นนั้น มีร่างของหญิงสาววัยรุ่น นอนนิ่งดวงตาปิดสนิท มือสองข้างถูกมัดด้วยผ้าสีแดงสด ผ้าที่เหมือนยังชุ่มไปด้วยอะไรบางอย่าง เสียงระฆังดังขึ้นช้า หาหะ ครั้งนี้ใกล้กว่าที่พิมพ์เคยได้ยิน ทุ้มลึกจนสะเทือนมาถึงหน้าอก และทันทีที่เสียงนั้นสิ้นสุด ร่างของหญิงสาวบนแท่นไม้ ค่อยๆขยับ เหมือนกำลังตื่นขึ้นจากฝันร้ายที่ไม่ใช่ของเธอเอง เสียงลมหวีดหวิว พัดผ่านลานกลางหมู่บ้าน เงาไฟจากกองเพลิงโยกไหว ทอดทับลงบนใบหน้าของคนในพิธี ทำให้พิมพ์รู้สึกเหมือนทุกคู่ตาจับจ้องมาที่เธอ หัวใจเต้นถี่ ฝ่าเท้าชื้นเหงื่อเย็น เธอค่อยๆแทรกตัวไปหลบหลังเสาไม้เก่า เพื่อมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นตรงกลางลาน ชายชราผู้เตือนเธอเมื่อตอนเย็น ก้าวออกมาจากกลุ่มคนในมือถือตะเกียงน้ำมัน แสงสีส้มจากเปลวไฟส่องให้เห็นรอยแผลเป็นยาวบนแก้ม เขายกเสียงทุ้มต่ำราวกับสวดมนต์โบราณ ทันใดนั้น คนทั้งหมู่บ้านเริ่มพึมพำตาม ถ้อยคำที่พิมพ์ไม่เคยได้ยิน ฟังคล้ายบทสวดผสมเสียงลมหายใจ สั่นสะท้อนในอากาศเหมือนจะทำให้เลือดหยุดไหล หญิงสาวบนแท่นไม้ค่อยๆลืมตา ดวงตานั้นว่างเปล่า แต่กลับมีประกายสีทองเรืองอยู่ลึกข้างใน ราวกับเธอไม่ใช่ตัวของตัวเองอีกต่อไป พิมเผลอก้าวถอยหลัง ไม้ใต้ฝ่าเท้าส่งเสียงดังเอียด ทุกสายตาหันมาทางเธอพร้อมกัน ราวกับเวลาหยุดลงในชั่วขณะ ชายชรามองเธอด้วยแววตาหนักใจ แล้วเอ่ยเสียงชัด เจ้าไม่ควรอยู่ที่นี่ แต่ก่อนที่พิมพ์จะได้หนี หญิงสาวบนแท่นไม้ ส่งเสียงกรีดร้องแหลมสูง เหมือนถูกฉีกออกจากโลกนี้ และกองเพลิงก็ดับลงทันที เหลือเพียงความมืดสนิท ความมืดปกคลุมทั่วลาน ไร้แม้แสงจากดวงจันทร์หรือกองเพลิง มีเพียงเสียงลมหายใจของคนหลายสิบชีวิต ที่ฟังแล้วเหมือนฝูงสัตว์กำลังจ้องเหยื่อ พิมพ์ยืนตัวแข็ง ทุกประสาทสัมผัสตึงเครียด หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากแท่นไม้ แต่ทิศทางของมันไม่ชัดเจน เหมือนฝีเท้าดังพร้อมกันหลายจุด ราวกับมีมากกว่าหนึ่งร่างกำลังเคลื่อนไหว กลิ่นคาวโลหะค่อยๆลอยมา ผสมกับกลิ่นควันไฟที่ยังหลงเหลือ กลิ่นนั้นเข้มข้นจนพิมพ์ต้องกลั้นหายใจ แล้วแสงสีทองวาบขึ้นในความมืด ดวงตาสองคู่ไม่สิสามคู่กำลังลืมขึ้นพร้อมกัน อยู่สูงกว่าระดับหัวของคนทั่วไป และมันก็กำลังมองตรงมาที่เธอ วิญญาณแห่งบรรพชนมันตื่นแล้ว เสียงชายชราดังขึ้น เต็มไปด้วยความเกรงกลัวและศรัทธา ชาวบ้านทุกคนคุกเข่าลง เหลือเพียงพิมพ์ที่ยังยืนตัวแข็งอยู่ที่เดิม แสงสีทองนั้นเริ่มเคลื่อนที่ ก้าวช้าๆมาทางเธอ ทุกก้าวเหมือนทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ลมหายใจร้อนระอุพัดมากระทบหน้าเธอ และในเงามืดนั้น พิมพ์เห็นโครงร่างของบางสิ่ง ที่ไม่ใช่มนุษย์และไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ เงาร่างสูงใหญ่ในความมืด ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าหนักกระแทกพื้นดิน ทำให้พื้นใต้เท้าพิมพ์สั่นไหวราวกับแผ่นดินสะเทือน ทุกคนในลานก้มหน้าซบกับพื้น ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรง ยกเว้นพิมพ์ที่ยืนแข็งอยู่กับที่ เหมือนถูกตรึงด้วยสายตาสีทองนั้น แสงตะเกียงเพียงดวงเดียวที่ยังส่องอยู่ สะท้อนให้เห็นแขนของสิ่งนั้น ยาวกว่ามนุษย์หลายเท่า ผิวเป็นสีคล้ำปนเงาเงิน และมีรอยลวดลายประหลาด คล้ายรอยสักที่เรืองแสงในความมืด มันหยุดตรงหน้าพิมพ์ ก้มศีรษะลงจนลมหายใจร้อน หาหะ ปะทะกับแก้มของเธอ กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นไม้เก่าผสมกัน ทำให้ท้องไส้เธอปั่นป่วน จากนั้น มันเอามือแตะหัวไหล่ของพิมพ์ ทันทีที่ผิวของมันสัมผัส ภาพบางอย่างก็แล่นเข้ามาในหัวเธออย่างรุนแรง ภาพของหมู่บ้านนี้เมื่อหลายร้อยปีก่อน ผู้คนสวมชุดขาวล้อมรอบแท่นไม้ และหญิงสาวคนหนึ่ง หน้าตาเหมือนเธอราวกับเงาสะท้อน เสียงในหัวกระซิบ ฟังเหมือนพูดจากหลายร้อยคนพร้อมกัน เจ้าคือเลือดแห่งผู้สืบสาย เจ้าต้องสานต่อพันธะ หัวใจพิมพ์เต้นแรงราวกับจะทะลุอก เธอพยายามถอยหนี แต่ฝูงชาวบ้านรอบลานเริ่มลุกขึ้น เคลื่อนตัวเข้ามาล้อมเธอไว้ทุกทิศทาง เหมือนฝูงสัตว์ที่ปกป้องเจ้าของของมัน ชายชราก้าวมาข้างหน้า น้ำตาคลอ เจ้าหนีไม่ได้แล้ว พรุ่งนี้ก่อนฟ้าสางพิธีเสียสละจะเริ่ม พิมพ์ถูกพาไปขังในกระท่อมไม้เก่า ประตูถูกปิดตายด้วยโซ่เหล็ก หน้าต่างเล็กเพียงบานเดียว ถูกปิดด้วยไม้กระดานหนา ปล่อยให้มีเพียงช่องว่างเล็ก หาหะ ให้ลมเย็นพัดลอดเข้ามา ในความเงียบ เสียงกลองทุ้มต่ำดังมาจากลานกลางหมู่บ้าน เป็นจังหวะช้า หาหะ เหมือนหัวใจของสัตว์ใหญ่ที่กำลังรอเหยื่อ ทุกครั้งที่เสียงนั้นดัง พิมรู้สึกได้ว่าพื้นไม้ใต้ตัวเธอสั่นเล็กน้อย เธอนั่งชิดผนัง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด ความคิดวงเวียนหาทางหนี แต่ยิ่งคิดยิ่งรู้ว่าทางออกแทบไม่มี ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบามากดังขึ้นจากมุมมืด อย่าส่งเสียงฉันมาช่วย พิมพ์ชะงัก เพ่งมองไปในเงามืด ร่างชายหนุ่มผอมสูง สวมเสื้อผ้าขาด หาหะ ตาเรียวคม ปรากฏขึ้นจากด้านหลังเสาไม้ เขาค่อยๆดึงมีดเล็กออกจากเอว และเริ่มงัดโซ่เหล็กที่ขังประตู ทุกจังหวะที่เหล็กขูดกัน ทำให้พิมพ์กลั้นหายใจ กลัวว่าผู้เฝ้าจะได้ยิน ทำไมคุณถึงช่วยฉัน พิมพ์กระซิบถาม ชายหนุ่มหยุดชั่วครู่ แล้วตอบเสียงต่ำ เพราะครั้งหนึ่งแม่ฉันก็ถูกเลือก คำตอบนั้น เหมือนมีน้ำหนักมากพอที่จะกดหัวใจพิมพ์ให้จมลึก แต่เธอไม่มีเวลาคิด เพราะเสียงฝีเท้าหนักๆเริ่มดังขึ้นนอกประตู โซ่เพิ่งถูกงัดออก ชายหนุ่มคว้ามือพิมพ์ วิ่ง เขากระซิบ และทั้งคู่ก็พุ่งออกไปในความมืด เสียงฝีเท้าของพิมพ์และชายหนุ่ม กระทบพื้นดินเปียกชื้นเป็นจังหวะเร่งรีบ ลมหายใจร้อนผสมกลิ่นเหงื่อ ลอยเคล้ากับกลิ่นโคลนและใบไม้เปียก ทุกก้าวเหมือนถูกไล่ล่าโดยเงามืด ท้องฟ้ายังคงมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์เสี้ยวเล็ก หาหะ ลอดผ่านช่องเมฆหนาทึบ ส่องให้เห็นแนวป่าด้านหน้า ที่สูงทึบจนเหมือนกำแพงขวางโลกภายนอก ทางนี้ชายหนุ่มกระซิบ เสียงสั่นเล็กน้อยแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาพาพิมพ์ฝ่ากอไผ่และพุ่มหนาม จนถึงทางเดินแคบ หาหะ ซึ่งถูกปกคลุมด้วยรากไม้และเถาวัลย์พันกันแน่น อากาศในป่าเย็นผิดปกติ จนผิวพิมพ์ขนลุกตลอดทาง และยิ่งลึกเข้าไปเสียงของหมู่บ้านยิ่งจางหาย เหลือเพียงเสียงใบไม้เสียดสีกัน เหมือนกระซิบเป็นถ้อยคำที่เธอฟังไม่ออก ไม่นานนัก พวกเขาก็มาหยุดที่ลานโล่งเล็กๆกลางป่า ตรงกลางมีแท่นหินสีดำสูงกว่าหัวคน เต็มไปด้วยรอยสลักโบราณ ซึ่งเรืองแสงสีฟ้าอ่อนๆในความมืด พิมพ์ก้าวเข้าไปใกล้ แต่ทันใดนั้น รอยสลักบนแท่นหินก็เริ่มเปลี่ยนรูปร่าง เส้นสายคดเคี้ยวกลายเป็นรูปคน และในดวงตาของรูปนั้น คือแสงทองแบบเดียวกับที่เธอเห็นในดวงตาของมัน ชายหนุ่มมองแท่นหินด้วยแววตาหนักใจ แล้วพูดเสียงต่ำ นี่คือที่มาของคำสาปและเหตุผลที่ทุกปีต้องมีการเสียสละ ก่อนที่พิมพ์จะถามอะไรได้ เสียงกลองจากหมู่บ้านก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันดังมาจากหลายทิศทาง ราวกับว่ามีบางสิ่งในป่ากำลังเคลื่อนเข้ามาหา เสียงกลองดังถี่ขึ้น จนพื้นดินสั่นสะเทือนเหมือนคลื่นใต้ดิน รอบลานหิน หมอกสีเทาเริ่มก่อตัว ไหลเวียนราวกับมีชีวิต ล้อมพิมพ์และชายหนุ่มไว้ในวงแหวนที่ไม่มีทางออก จากหมอกนั้น ปรากฏเงาร่างสูงใหญ่ ตาเรืองสีทองหลายคู่ ก้าวเข้ามาอย่างเงียบงัน เสียงหายใจหนักหน่วงของมันทำให้พิมพ์รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดหายไป ชายหนุ่มยืนขวางหน้าเธอ มือกำมีดเล็กแน่น แต่เขาสั่นเล็กน้อย เพราะรู้ว่ามีดนี้ไม่อาจทำอะไรกับสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าได้ เงาร่างนั้นหยุดตรงแท่นหิน ยกมือยาวเหยียดแตะลงบนรอยสลัก ทันใดนั้นแสงฟ้าบนหินก็เปลี่ยนเป็นสีแดงสด และภาพในหัวพิมพ์ก็พรั่งพรูเข้ามาอีกครั้ง เธอเห็นหมู่บ้านนี้ในอดีตกำลังถูกบางสิ่งจากป่าทำลาย ผู้เฒ่าในยุคนั้นทำพันธสัญญา ว่าจะส่งผู้สืบสายหนึ่งคนทุกปี เพื่อแลกกับการคุ้มครองจากสิ่งนั้น เสียงกระซิบในหัวเธอดังก้อง เจ้าคือผู้สืบสายจงเลือก เลือดในกายพิมพ์ร้อนวาบ เธอรู้ว่าหากทำลายแท่นหิน พันธะจะสิ้นสุด แต่หมู่บ้านอาจถูกสิ่งนี้ทำลายสิ้น ถ้าสานต่อพิธี เธอจะสูญเสียชีวิต แต่ทุกคนจะปลอดภัยอีกหนึ่งปี พิมพ์หันไปมองชายหนุ่ม แววตาเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความหวังปนกัน เสียงกลองหยุดลงอย่างกระทันหัน เหลือเพียงเสียงหัวใจเธอที่ดังราวกับระเบิดในอก เธอสูดลมหายใจลึก ยกมือขึ้นแตะแท่นหิน และในวินาทีนั้นแสงสว่างจ้าก็ปกคลุมทุกสิ่ง เรื่องราวของหมู่บ้านนี้ จะไม่มีใครรู้ว่าพิมพ์เลือกอะไร มีเพียงเสียงกลองที่เงียบลง และป่าที่กลับเข้าสู่ความสงบ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในเงามืดลึกสุดของป่า ดวงตาสีทองคู่หนึ่ง ยังคงเปิดอยู่